สวัสดีครับทุกคนนี้รับเข้าสู่ช่อง Signore Closet นะครับรู้ไหมครับวันนี้พวกเราพาเพื่อนๆมาที่ Central ชิดลมเพราะว่าวันนี้เป็นวันที่มีการเปิดตัวร้านวินเทจใจกลางห้าง
อื้อฮือ
Central ชิดลมเลยครับ
โอ้โฮ นี่เป็นเหมือนเป็นหมุดหมายที่ดีนะ ในปีนี้เนาะคือแบบวินเทจแบบสไตล์เนี่ยมันแบบ
ใช่ครับ เออ
เฮ้ยมันบุกถึงมันบุกถึงห้างเลยคุณเป้
มันมาแล้ว ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
มันเป็นสิ่งที่บอกได้เลยว่าตอนนี้กระแสความเป็นเสื้อผ้าวินเทจเสื้อผ้ามือสองเริ่มกลับมาจริงๆ
ครับ
จังๆแล้ว
จริงจังมาก
คือร้านที่มาเปิดตรงนี้ก็จะเป็นมีทั้งหมด สี่ ร้าน
ครับ
หลักๆ อยู่ในโซนเดียวกันเลยนะครับก็จะมีร้าน
อืม
peppersalt vintage
ครับ
Memory Brand พี่ตั้มยูส
น้ำยูส
แล้วก็ Usage Store นะครับสี่ร้านนี้เราก็
อาของพี่แม็ก อา
คุ้นๆเคยกันอยู่แล้ว
ครับ
รู้ไหมครับ ตอนนี้เราอยู่ที่ชั้น
ครับผม
สาม ของ Central ชิดลม
ชิดลม ใช่ครับนี่
นะครับซึ่งถ้าเพื่อนๆมองไปข้างหลังเนี้ยจะเห็นป้าย บี ที เอสอยู่
บี ที เอสอา นะครับ นี่ก็คือทางเข้าของ บี ที เอส ที่มันเป็นทางเชื่อมนะเพื่อนๆครับแล้วเพื่อนๆเดินทางเชื่อมเข้ามาเลย
เออ
ชั้นสามเนาะ
ครับ อืม
แล้วก็ผมเข้ามาปุ๊บ ผมรู้สึกว่าห้างมันมีการเปลี่ยนไปคุณเป้ครับ
เออ
ผมรู้สึกว่ามันมีความ modern ขึ้น
ครับ
เออ เหมือนกับเขาปรับ ปรับสัดส่วน structure ใหม่วางผังใหม่หมดเลยอะ
เออ
แล้วก็แบบเหมือนเอาร้านค้าต่างๆมาลงใหม่หมดเลย มันเจ๋งตรงที่แบบมันมีความเป็นแบบไลฟ์สไตล์มากขึ้นอะคุณเป้
เออ
ร้านที่เขาแบบจัดโซนแบบวินเทจอะมันอยู่บนมุมๆใกล้ๆทางบันไดเลื่อน
ครับ อะฮะ
นะครับ นี่ตรงนู้นเลย
ไหน
เดี๋ยวให้ผมผมแอดเป้พาเดินไป
เออ ครับ
อ่าคุณเป้ครับนี่เราเดินเข้ามาในห้างกันเนาะทางตรงมาเลยจากทางเนี่ยรถไฟฟ้า บี ที เอส ใช่ไหมครับ แล้วก็เจอเซอร์ไพรส์นิดหน่อยทางซ้ายมือตรงนี้คุณเป้ดูดิ ร้านอะไรเอ่ย
Onion
Onion เพื่อนจำได้ไหมมีหลายๆคนเคยถามผมว่าเอ้ยเข็มขัดลุงแม็กซื้อที่ไหนนะฮะสีดำสีน้ำตาลอะไรเนี่ยเส้นเล็กๆ
ครับ
แบบประมาณแบบหนึ่งนิ้วอ่ะ
ครับ เออ
นี่ก็เป็นหนึ่งในเจ้าที่ผมซื้อนะฮะ Onion
อา
นะฮะแรกๆเลยที่ผมซื้ออ่ะคือ F กับที่นี่แหละนะครับ Onion ก็เขาเพิ่งมาเปิดเป็นบูธที่ชิดลมด้วยเจ๋งมากเลย
ครับ เออ ครับ
เออเนี่ยเอามาเข้าห้างหมดเลยครับสุดยอดนะครับผมแล้วก็จะมีอย่าง Diplomat
อา
เนี่ยประจำนะฮะขาประจำ
ครับ
Diplomat <laughs> ผมทุกวัน
<laughs>
นะครับผมเออในเข็มขัดเนาะไปก็เดินต่อเนาะที่เป็น vintage zone เนี่ยมันจะอยู่ตรงมุมๆตรงนู้นเดี๋ยวเราพาเดินมาแล้วกันเนาะถึงแล้วเพื่อนครับนี่นะฮะเวิร์กใหม่
อืม
อ่าเป็นร้าน vintage store ครับเนี่ยของรู้เลยว่าเป็นของการงานเก่ามาลง
อา
นะครับแล้วก็ดูจากหน้านะครับผมคุ้นๆไหมฮะคุ้นๆไหมฮะคุ้นๆไหมฮะพี่แม็กซ์นะครับ
พี่แม็กซ์เจ้าของครับ คนนี้ครับ เป็นตากล้องเหมือนเดิมนะครับ
ถ่ายเบียร์อยู่
<laughs>
ถ่ายเบียร์อยู่
คือวันนี้จะเป็นวัน Soft Opening วันแรกวันที่
โอ้โห ใช่
ยี่สิบสอง
ยี่สิบสองวันนี้วันศุกร์
มีนา ครับ
นะครับนะก็
แล้วก็ตรงนี้นอกจากตัวร้าน Usage แล้ว
อ่า
ฝั่งนู้นนะฝั่งนู้นก็จะมีร้าน Memory Brand มีร้านของพี่ตั้มยูทแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยจะเป็น
พี่เต๋า
Pepper Salt Vintage
Pepper Salt อ่านะครับก็เรียกได้ว่าเป็นเป็น
นะ
top tier แหละในในวงการพวกร้านคลาสสิก
ครับ
menswear ที่เป็นพวกสายวินเทจเลย
เออ
นะที่แบบที่เป็นพ่อค้าที่เขาคัดงานสวยๆลึกๆมาเนี่ยมาลง
เอาจริงผมว่าผมมาสนใจเรื่องที่ว่า วิธีการคัดของของร้านวินเทจที่จะมาเปิดในห้างอ่ะ
อืม ครับ
เอ่อเจ้าของร้านนะเขามีวิธีการเลือกเสื้อผ้ามายังไง ผมรู้สึกว่าตอนนี้ตลาดวินเทจจริงๆแล้วว่ายังเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะ niche อยู่
niche มาก เล็กมาก
ทีเนี้ยก็เลยอยากจะรู้ว่าวิธีการคัดเลือกของของเจ้าของร้านแต่ละร้านน่ะเขาคัดของแบบไหนมาสไตล์ไหนมาเพื่อมาตอบโจทย์กับกลุ่มลูกค้าที่เดินใน
ครับ
Central ชิดลม หรือว่ากลุ่ม
อ่า คนเมือง
คนเมืองมากขึ้นอะไรเงี้ย
อา
ผมว่าเดี๋ยวไปคุยกับพี่แม็กแล้วก็เจ้าของร้านแต่ละคนกันดีกว่า
เจ้าของร้านดีกว่า เพราะว่าเขามีวิธีการคิดยังไงใช่ไหม มีแนวคิดยังไง
ใช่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 เออ
ใช่ไหมเพราะว่ากลุ่มลูกค้ามันต่างกันด้วยนะคุณเป้เนาะ
ใช่ครับ
อา โอเค
อืมไป
ได้ครับ
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมก็อยู่กับพี่แม็กเจ้าของร้าน
ครับ
USAGE Store นะครับ
สวัสดีครับ
<laughs> เราเจอกันหลายคลิปแล้ว
สวัสดีครับ ครับผมแต่ก็ยังไม่เจอกันที่ร้านผมนะฮะเฮ้ย
นะครับ เอ้ย เดี๋ยวพาไปเดี๋ยวพาไปแน่
เปิดต้นคลิปอันนี้เป็นอย่างนี้ตลอดครับ ยังไงบ้างครับวันนี้
<laughs> ก็ตอนนี้จริงๆตลาดวินเทจแม่งก็ยังเป็นตลาดที่ค่อนข้าง niche อยู่เฉพาะกลุ่มอยู่แต่ว่าพี่แม็กอะเลือกคัดของที่จะมาลงตรงเนี้ยเราคัดเลือกยังไงให้มาตอบโจทย์กลุ่มคนเดินห้างกลุ่มคนในเมืองมากขึ้นอะไรเงี้ย
ครับ โอเค งั้นเราจะเล่าเรื่องอย่างนี้แล้วกัน เล่าง่ายๆให้ฟังก็คือ ถ้า Usage สาขาหลัก Flagship Store สาขาหลักเนี่ย
อืม
ที่ Blue White Warehouse ที่มีพี่ตั้มเนี่ย อันนั้นจะเปรียบเทียบเหมือนชิโมกาซาวะ
ครับ
เป็นคนเป็นหนุ่มญี่ปุ่น หรือผู้หญิงญี่ปุ่นที่ชอบแต่งตัวหลายๆแนวในการ mix and match ที่นี่จะอารมณ์เหมือนกินซ่าแล้วกันครับ คือจะเป็นคนที่อารมณ์มี formal มากขึ้น city life มากขึ้น
อืม
ที่ขายที่เนี่ยมันจะเป็นอารมณ์แบบเชิ้ตเยอะขึ้น
ครับ
มี layer ของการเลือกผ้ามากขึ้น มี pattern ในความเรียบมากขึ้น มีแบบ remix homey หลาย ๆ อย่างเหมือนสาขาหลักแหละ สาขานี้จะมีความแบบสมมุติเสื้อเชิ้ตสีขาวก็จะมีแบบสีขาวผ้าลินิน ผ้า cotton ผ้าออกฟอร์ดอย่างเงี้ยมาเป็นตัวเลือกให้เขาแทน
อืม ครับ
สำหรับคนที่แต่งตัวใช่ครับสำหรับสาขาที่นี่นะ เพราะว่าอย่างวันนี้เปิดร้านวันแรกก็มีแบบต่างชาติมาประมาณ สี่ห้า คนเขามา request ว่าขอไซส์แบบว่าที่นี่คือเป็นไซส์ยุโรปเนาะ
ครับ
ซึ่งปกติร้านเราอะขายคนเอเชียเป็นหลัก ทีเนี้ยอย่างเรื่องนี้เราก็ต้องกลับไปทำการบ้านเพื่อเตรียมไซส์ที่มันเป็น
อืม
เอ็กซ์ แอล ที่มันแบบใหญ่กว่าเดิมเนี่ยมาให้เขา
ครับ
formal item มากขึ้น แต่สามารถใช้เป็น
เออ
modern แล้วก็ city life ได้มากขึ้นครับทีนี้มีทั้งหนาบางและปกติทุก
ครับ
item เหมือนเดิมครับ แล้วก็จะมีพวก souvenir ของทางร้านที่จะมาจำหน่ายที่นี่ด้วย
อ่า
ใช่ประมาณนี้
souvenir ของที่ร้านอย่างอย่างตัวนี้ใช่ไหม
ครับ ใช่ครับอย่างตัวนี้กับอ่ะเดี๋ยวผมหยิบไปดูนี่ฮะนี่ฮะ
อ่าฮะ อ่าตัวนี้ครับตัวนี้
กับตัวนี้ครับ
นะ
นี่นะครับ อันนี้เป็น souvenir ที่เราได้ collaboration กับรุ่นน้องผม ผมให้ codename เขาเป็นแบบ vintage craftsman แบบ new young อ่ะ คือเป็น
อ่า
เด็กรุ่นใหม่ที่ใช้อุปกรณ์ในการ craft ในยุคเก่าจักรที่ใช้ก็คือจะเป็นจักรอารมณ์แบบว่าปี
ครับ
หนึ่งพันเพันเก้าร้อยสี่สิบ World War Two เลยครับ เป็นจักรแบบว่าบ้านเขาแบบเป็นจักรของคุณป้าอะไรอย่างเงี้ยในยุคนั้นที่เป็นเย็บเย็บอย่างนี้เลยที่เป็นอเมริกันอย่างนี้เลยเนี่ยซึ่งฝีเข็มหรืออะไรที่ที่มันออกมาเนี่ยต้องดูข้างในเห็นไหม
อืมเออมันจะวนๆแล้วก็ไม่หลวมๆนิดนึง
สี่ศูนย์ไหมครับนี่มันจะวนๆอย่างนี้ครับ นี่คือด้านในนี่อันนี้คือ handmade หมดเลยนะ อย่างตัวเนี้ยใช้เวลาประมาณอ่าอาทิตย์หนึ่งหนึ่งอาทิตย์
เฉพาะถักลายนี้ใช่ไหม
ใช่เฉพาะเนี่ยเฉพาะลายเนี่ย
เออ
อาทิตย์หนึ่งเลยนะแต่นี่คือ handmade นะ แล้วเป็นแบบว่าจะพูดว่าไงอะสำหรับเราคือเราหา vintage craftsman ในยุคก่อนอะที่เป็นแบบคุณป้าที่อายุเยอะที่เย็บอย่างเงี้ยมันไม่ได้แล้วแต่อันเนี้ยคือเป็นคนรุ่นใหม่ที่ใช้เครื่องมือยุคเก่า
ครับ
มันก็เลยจะได้ความแบบ อย่างอันเนี้ยเราดีไซน์ขึ้นมาใหม่ แต่เราเอา texture ของด้ายเก่าโลโก้ symbol กระโหลกเก่า หรือฟอนต์ stencil แบบเก่าเนี่ยมาอยู่ใน compose แบบใหม่อะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืมอืม
ใช่แล้วข้างหน้ามันก็จะเป็นเย็บลูกโซ่อีกแบบหนึ่งโบลิ่ง
อ่าครับ
อย่างที่หลาย ๆ คนชอบกันนะครับ อันนี้ก็จะเป็นโบลิ่งเย็บมืออย่างเงี้ยหมุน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 ก็จะสี่ศูนย์เลย
อืม
อย่างตัวนี้นี่ครับ เห็นไหมมันจะเป็นคนละแบบเดี๋ยวถ้าลองดู
อืม
ยุคเนี้ยถ้าโรงงานปักอ่ะมันจะหายากมากที่จะทำอย่างนี้ได้ ซึ่งอันนี้ก็ต้องขอบคุณน้องที่เป็นช่างที่มาร่วมโปรเจกต์กับเรามาทำ souvenir อันนี้ก็จะเป็น new souvenir ที่เราจะ drop ออกมาในเดือนหน้าใช่ครับ
โอเค
ร้านใหม่ของเรานอกจากจะมีmodern vintage พวกนี้แล้วเราจะมีแบรนด์ in-house มากขึ้น เพราะว่าตอนนี้เราเริ่มจะพูดว่าไง
อืม
เริ่มไป collaboration กับหลาย ๆ แบรนด์ที่เป็นเพื่อนกันแล้วเขาสนใจในตัวเรา
ครับ
ก็จะมีของที่มันสนุกมากขึ้นในในหลาย ๆ แบบ
อืม
ออกมาให้ให้ใส่ได้มากขึ้นใช่ครับ นี่ก็คือความเป็น USAGE ประมาณนี้ ว่าไงครับ ยังไงต่อ
หมดแล้วพี่พี่ครบครบหมดเลย
กลมไหมเอ้ยหมดแล้วเหรอกูพูดยาวอีกแล้วเนี่ย
ยาวจัดครบเลย
ยาวจัดอีกโอ้โห
เออไม่ไม่ชอบผมชอบผมชอบครบเลย
ใช่ก็ประมาณเนี้ยก็คือ จะพูดว่าไงก็ก็ USAGE เหมือนเดิมคือความคือณปัจจุบันนี้เราไม่ได้อยากให้
เออ
USAGE เป็นเพียงแค่แค่ร้านเสื้อผ้า แต่ผู้คนมากกว่ามันคือกลุ่มลูกค้าคือความชอบที่ เป็นกลุ่มคนชอบเสื้อผ้าในการแต่งตัวมากกว่า ซึ่งเราพยายามทำให้มันเป็น
อืม
community ที่มันน่ารักขึ้น พวกนี้ก็จะมาตอบโจทย์ความน่ารักตรงนี้เพราะหลาย ๆ คนเนี่ยเริ่มเริ่มมาแบบอยากมีเสื้อร้าน ซึ่งสำหรับเราคือแบบเฮ้ยเราดีใจมาก
อ๋อเสื้อร้านที่เป็นชื่อชื่อร้านใช่ไหมเออ
ใช่สำหรับเราคือไอ้ เชี่ยแม่งดีใจอ่ะ
เออเข้าใจ feel เลย
เออคือแบบตั้งใจทำจนมันเริ่มมี feedback อย่างเงี้ยเราก็เริ่มอยากจะทำอะไรพวกเนี้ยออกมาให้กับลูกค้ามากขึ้น
อืม
ซึ่งมันก็จะแบบสนุกล้วนๆนะครับ
อืม
จริง ๆคือ
อืม
<laughs> สนุกล้วนๆไม่ได้คิดถึงว่าต้องยังไงเลย อย่างอันเนี้ยเป็น prototype ที่
เออ อ่า
ก็ทำมาเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าเฮ้ยจริงๆเนี่ย souvenir เราเนี่ยมีหน้าตาเป็นยังไง และน่าสนใจแค่ไหน
ครับ ขอบคุณพี่แม็กมากผมมาหาเวลาไปร้านพี่ได้อยู่แล้วแต่ว่าขอสล็อตขอขอ fix ไว้หน่อยหนึ่ง
ทุกคน ทุกคนคอมเมนต์นะทุกคนทุกคนรู้กันอยู่นะ ผมอยู่ในคลิปช่องเขาหลายรอบแล้ว
<laughs>
เดี๋ยวคุณรอติดตามนะครับรอติดตามนะครับเดี๋ยว USAGE จะมี
อ่า
collab กับที่ญี่ปุ่นด้วยนะฮะ
โอเคจัดไปครับ
รอติดตามเลยนะครับ ก็เป็นร้านบ้านๆเล็กๆ น้อยๆ ที่เราตั้งใจทำด้วยความสนุกครับ ก็ฝากไว้ในอ้อมใจเสมอนะฮะ
อืม ขอบคุณครับพี่แม็ก
ขอบคุณครับ เฮ้ยทำไมเราไม่ shake hand น่ะ เราแบบช่อง international อ่ะ โอเค
นี่เมื่อกี้ลองใส่ตัวนี้ให้เพื่อนๆดูฮะเป็นตัวที่อ่าตัวที่พี่แม็กพูดถึงเมื่อกี้นะฮะ
ก็จัดตัวนี้เลยครับ อ่า เนี่ย ข้างหลังปักเป็น director
เชี่ยโคตรเท่อะ เป็นตัว E เลยนะเตอร์เนี่ย T E R
เหรอ เมื่อกี้คุยกับพี่แม็กแล้ว บอกว่า
เท่เนอะเท่เนอะ
อยากอยากได้ตัวนี้เลย feel อย่างเงี้ย
อืม
ปักอย่างเงี้ยแต่ว่าขอไซส์ใหญ่กว่านี้หน่อย
เออ ครับ
ก็เดี๋ยวพี่แม็กจัดให้ จริงๆ แล้วตรงนี้ก็จะเป็นแบบคล้ายๆกับ souvenir jacket อะเนาะของของ
อืม
Usage เอง
ครับ
ก็จะมีทำมาตามไซส์ แล้วก็เปลี่ยนลงเปลี่ยนลายอะไรไปเรื่อยๆ
อืม
นะครับก็รอติดตามกันได้ น่าจะมาเหมือนที่แม็กบอกน่าจะสักเดือนห้าอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแหละ ตัวอย่างของแจ็คเก็ตที่ทางร้านทำได้
เท่ดีเท่ดี
ใช่ใช่ feel ดี ประมาณนี้นะครับ
อ่าสวัสดีครับผมผมแม็ก Memory Brand นะครับ
สวัสดีครับ ผมเต๋า Signore Closet ครับผม
อ้าวนี่ฮะ
วันนี้ผมมาประจำ
แทนคุณเป้
แทนคุณเป้ครับอ่า
โอ เออนี่ผมมี buddy ใหม่ละ
วันนี้ผมมา run รายการใหม่ให้กับคุณเป้ครับ
เป็น อ่าเป็น partner ใหม่ฮะ
โอเคครับ
<laughs> นะครับผมอ่าพี่เต๋า
<laughs> โอเคครับ ครับ
ไม่เจอกันสักพักหนึ่งนะครับออกกล้องด้วยกันก็บ่อยครั้งเนาะ
ใช่ ครับ
นะวันนี้เปลี่ยนสถานที่อีกแล้ว
ใช่
เราเจอกันที่ร้านเจอที่มานเมดบายเจออะไรไม่รู้นะแล้วก็
ใช่ ใช่
อยู่มาโผล่ในห้างเฉยเลย
ครับ ที่นี่ถือว่าเป็นบรรยากาศใหม่อ่าในสภาพแวดล้อมใหม่
นะครับ อ๋อ
ทีนี้คอนเซปต์ผมก็เลยเป็น Memory Band Urban ครับ
ครับ
เรามาในสภาพแวดล้อมใหม่ แต่ว่า Memory Band ก็ยังคงอยู่ในกรอบอยู่อ่าความเป็นวินเทจอย่างตัว
อ่า
detail ของป้ายเนี่ย ผมก็เลือกใช้ป้ายที่เป็นวัสดุผ้าเก่าของฝรั่งเศสในช่วงยุคประมาณต้นหนึ่งพันเก้าร้อย
อ๋อโอ้โอเคครับ
อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็พยายามจะ create ให้มันมีความเป็นเมืองมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเออนั่นคือคอนเซปต์ครับ
อ่าโอเคแบบ
นั่นคือคอนเซปต์
เป็นเกี่ยวกับพวกแบบอะไรที่มันเกี่ยวกับเมืองเมืองหน่อยเนาะ
ใช่ใช่แต่ Memory Band ก็ยังคงเป็นวินเทจอยู่นั่นแหละ
ความมันเป็นโซนเมืองมากขึ้นนะมีความเป็นแบบไลฟ์สไตล์มากขึ้นเงี้ยพี่เต๋าแบบ
ครับ ครับ
มีแนวคิดยังไงในการแบบเลือกคัดเลือกเสื้อผ้าให้มันเข้ากับคนที่แบบเป็นแบบแนวคนเมืองคนออฟฟิศ
อืม ครับ
มากขึ้นนะครับพี่
ผมว่าจริง ๆ ยุคสมัยเนี้ยคนก็เลือกหาเสื้อผ้าที่บ่งบอกความเป็นตัวตนตัวเอง
ครับ
มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า
ซึ่งผมก็พยายามจะคัดเสื้อผ้าที่มีเอกลักษณ์ที่ชัดเจน แล้วก็สามารถสวมใส่ได้ง่าย
อืมอืม
สำหรับ สาขานี้ครับ ก็จะเป็นเสื้อผ้าที่อาจจะไม่ได้มีความหายากขนาดนั้น
อ่า
แต่ว่าก็จะเป็นอะไรที่ อาจจะเป็นประตูบานแรกได้ง่ายเข้าถึงได้ง่าย
ครับ
เริ่มซื้อได้ง่ายครับ
อ๋อ ครับผม
สำหรับลูกค้าสาขานี้ ลูกค้าที่แบบเริ่มชอบก็อาจจะติดต่อเข้าไปในสาขา
ที่ร้านหลักได้ที่บ้านได้อ่าโอเคโอเคงั้นพี่เต๋าพอจะยกตัวอย่างสักชิ้นหนึ่งก็ได้ไหมฮะที่แบบว่าเอ้ยอยากจะแนะนำโปรโมทให้เพื่อนๆดูเนี่ยครับ
ที่ร้านหลักใช่ใช่ครับ จริง ๆ ก็จะเป็นอย่างกางเกงเนี่ย อันเนี้ยอันเนี้ยใส่ง่ายบ้านเราอันเดิมใช่
อันเดิมไหมอันที่เราเคยพูด
อันนี้ก็เคย
อ๋อ
แล้วก็จะมีแบบพวกเอ่อ
กางเกงไอ้เกอร์คา
ใช่ครับเกอร์ขา
จริงมันวินเทจมากนะเนี่ย
ใช่จริงๆมันก็วินเทจแต่ว่ามันก็ยังมีความเข้าถึงได้ง่ายด้วยความที่โอเคมันอาจจะเป็นกางเกงขาสั้นด้วยอะไรเงี้ยครับ
เอวสูง อืม ครับ
แล้วก็จะมีอย่างด้านนู้นก็จะเป็นพวกแบบ box shirt อ่า pajama shirt หรือว่าเป็นพวก
box shirt
workwear อะไรเงี้ยครับ
อ่า
หลักๆที่นี่ก็ยังมีความหลากหลายอยู่
อืมอืม
มีความหลากหลายแต่ว่าครั้งแรกนี้พยายามใส่มาหลายสไตล์ก่อน
อืม
อ่าใส่มาหลายสไตล์ใช่ใช่ครับใช่ครับ
มาลองดูก่อนเนาะอ่าครับส่วนกลุ่มลูกค้าที่อย่างวันนี้เป็น Soft Opening เนาะอย่างที่พี่เต๋าบอกมีโอกาสเจอกลุ่มลูกค้าแรกๆเนี่ยเออส่วนใหญ่จะเป็นกลุ่มประมาณไหนครับ
ครับ จริงๆ อย่างวันนี้ส่วนมากเป็นลูกค้าที่รู้จัก Memory Brand อยู่แล้วอ่าก็แบบมาร่วมแสดงความยินดีมาทักทายกันนะครับแต่ว่าลูกค้าหลักๆที่เนี่ยผมคิดว่าอาจจะเป็นลูกค้าที่ยังไม่ได้รู้จัก
อ่า
Memory Brand มาก่อน
อืม
ครับก็อาจจะเริ่มรู้จักเราจากที่นี่ก่อน แล้วถ้าสมมุติว่าเขาชอบหรืออยากจะค้นหาอะไรมากขึ้น
อืม
ก็จะค่อยๆไปเจอเราที่นู่น
อ่าใครที่ชื่นชอบร้านพี่เต๋านะครับก็ทักไปคุยกับแกได้นะฮะ
อ่า ครับ ได้ครับฝากด้วยครับ
แล้วก็แวะไปร้านแกได้เนาะหรือมาที่นี่ก็ได้นะครับผมแห่งใหม่เลย
ได้ครับ ได้ใช่เช่นกันครับใช่ครับ
อ่า
ก็แล้วแต่สะดวกตอนนี้ตอนนี้ก็จะมีสอง
นะครับ
สองร้านอืมแล้วแต่ลูกค้าสะดวกครับที่นี่ก็จะเดินทางง่ายมา
อืม
บี ที เอส ได้แต่ที่นู่นก็เดินทางผ่าน เอ็ม อาร์ ที
อืม
ครับ
รับรองครับเพื่อนเพื่อนต้องชอบครับเพราะว่าบอกเลยว่านี่เป็นหนึ่งในร้านที่ผมกับแอดเป้เนี่ยชอบมากที่สุดแล้ว
ก็แล้วแต่ลูกค้าสะดวก ครับ ขอบคุณครับขอบคุณครับ
แล้วก็ตอนแรกไม่อยากโปรโมทเยอะเพราะเดี๋ยวโดนแย่งของเยอะ ตอนนี้ก็คือเขาดังแล้วฮะพี่ดังดังแล้วเป็นยูทูบเบอร์ด้วยฮะตอนนี้
โอ้ยยังยังครับยังครับยังครับ <laughs> ยังครับ
นะครับผมไงวันนี้ขอบคุณมากนะพี่เต๋าครับ
ฝากด้วยครับ ได้ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับสวัสดี
อ่ะโอเครู้ไหมครับเรามาคุยกันดีกว่า
มาเป้ครับ
ดูซิพี่เต๋าเอาอะไรมาวางให้นี่บ้างฮะ
คือก็ยังคงความคอนเซ็ปต์ของพี่เต๋าเนอะมีความเรียบร้อยนะจัดสีเรียงให้หมดเลยคือจริงๆก็เป็นของจากร้านนั่นแหละแต่พี่เต๋าคัดมาเนี่ยผมรู้สึกว่ามันจะมีความแบบเนี่ยเหมือนพี่เต๋าพี่เต๋าบอกมันมีความแบบ urban นิดหน่อยนะเข้ากับคนเมืองมากขึ้นก็เป็นแนวเสื้อเชิ้ตซะเยอะ
อืม อ่า
เนี่ยเสื้อเชิ้ตนะอันนี้เป็นเหมือนเป็นเสื้อเชิ้ตกึ่งๆแบบเป็น pajamas
เออ
เป็นเสื้อนอน
ครับ
ของคนสมัยก่อนเสื้อนอนบ้าอะไรโคตรเท่เลย เอามา match ลูกประจำนานได้เนี่ยดูดิ นะ ใส่กับยีนก็สวยนะดูดิเห็นไหม
เออ
นะฮะนี่
ท่านก็เป็นคนเล่นของวินเทจอะผมรู้สึกว่าพอเรากวาดตาผ่านราวแบบเนี้ย
ครับ อืม
เราจะรู้เลยว่าผ้าหรือว่าลวดลายอะ
อืม
มันจะไม่ใช่อะไรที่มันอยู่ในยุคปัจจุบันเว้ย
ใช่
คือสภาพตัวเสื้อเชิ้ตอาจจะดู modern มากขึ้นดูไม่ได้เก่ามากไม่ลึกมากแต่ว่ากลิ่นอายก็ยังเป็นกลิ่นของวินเทจอยู่
ใช่ ถูกต้อง
เนาะ
นะดูสิเห็นเพื่อนไหมฮะเนี่ยเห็นไหม ยังไงก็คลาสสิกนะลายก้างปลา herringbone
อ่า herringbone ใช่ไหม
อ่าเราดูปกซะก่อน ดู collar มันซะก่อน
อ่าเออ
เป็น single collar ดูดิเห็นไหม
ครับ
เป็นแบบเหมือนเป็นชิ้นเดียวอ่ะแล้วปุ๊บปัดมาอย่างนี้เลยพวกแนวที่เป็นแนวใหม่ๆตอนนี้ที่เป็นแนวแบบพวกคลาสสิกเป็นแบรนด์นี้ก็เริ่มแบบมีแบรนด์เอามาทำเป็นทรงนี้นะ
อืม ผสมผสานแล้วสนุก
ปกคออย่างเงี้ยเออ
อืม
นี่คือมาจากของเก่าๆนะเนี่ยสวยมากนะครับผมเนี่ยเสื้อเชิ้ต
ครับ
western อ่าเสื้อคาวบอย
อ่าตัวนี้สวย
นะสวยไหม
ตัวนี้สวยตัวนี้สวย
เออนะเนี่ยเสื้อเชิ้ตหมดเลย
เออ
นะครับแต่จริงๆพวกเสื้อแจ็คเก็ตก็มีนะแจ็คเก็ตอะไรหน้าหนาวคือเหมือนตอนนี้พี่เต๋ากำลังลองอยู่แล้วว่าเออสไตล์ไหนที่อาจจะเหมาะกับโซนนี้
ครับ
นะฮะเนี่ยก็พวกแจ็คเก็ตก็มานะที่เราเห็นกันนะพวกแจ็คเก็ตทหารอะไรอย่างเงี้ย
อันนี้ทหารเลย
ใช่ทหารเลย สีเขียวๆเนี่ยก็จัดเรียงให้สีเขียวหมดเลยเนี่ยทหารลายพรางอะไรก็มาหมด
อ่าตัวนี้ผมสอยไปแล้วเคยสอยไปแล้วมันเป็น
อ่า สวยเนาะ <laughs>
Paratrooper เบลเยียมน่าจะปีประมาณห้าแปดมั้ง
อ่า ห้าประมาณยุคห้าศูนย์นะคุณเป้
เออห้าศูนย์ห้าศูนย์
ห้าหกศูนย์เบลเยียนเนี่ยปีห้าศูนย์
เห็นไหมเฮ้ยห้าแปดเลยผมจำได้เห็นปะ
หนึ่งเก้าห้าแปด เออว่ะ
ห้าแปดเลย
<laughs> มันขึ้นอยู่หนึ่งเก้าห้าแปด
เออเห็นไหมซื้อจริงซื้อจริง
เออสวยสวยสวยนะพวก French ก็มานะ French worker ก็มานะนี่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 พวก
เออ
French
อ่าเป็น workwear
อ่าพวก French workwear ก็มานี่สวยงามมากๆเลยนี่เป็นแนวปักก้านี่หว่าใช่ป่ะนะครับผมแล้วก็กางเกงที่พี่เต๋าบอกเมื่อกี้ไฮไลท์เนาะ
อ่า
กางเกงโปรดลุงแม็กเลย
ครับ
อ่าเป็นเกอร์คา
หายากขึ้นทุกวัน
ใช่สวยนะ
ใครใส่ได้ควรจะมา
คือแม่งโคตรเท่คือเอวแม่งสูงปี๊ดนะใครที่ไม่อายเอวสูงๆนะนี่แหละโคตรสุดยอด
F กลับไป อ่า
แล้ว match ง่ายครับผมว่าใส่กับเนี่ยรองเท้าโลเฟอร์
อืม จริงครับ
เอ่อใส่กับพวกเสื้อยืดสวยแล้วก็แจ็คเก็ตทับเนี่ยสวยมากฝั่งนั้นก็จะมีพวกแนวแบบเสื้อหนาวนี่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 เนี่ยใส่ดูดีกว่าเป็นเสื้อกั๊ก corduroy เขาเรียกว่าพวกแนว
อืม อืม
hunting เหมือนเป้เหมือนเสื้อ hunting ใช่ป่ะ
hunting น่าจะ hunting เออ
น่าเท่เนาะ
เท่
เออนะดูนะสวยเนาะ
เออ
นี่เนี่ยเป็นแนวแนวนี้แล้วก็เนี่ยมีเสื้อกั๊กนี่ก็มีเนี่ย hunting ใส่ของอะไรได้ใส่กล้องใส่กระเป๋าตังค์มือถือแล้วก็นี่
คือ styling ของวินเทจมันหลากหลายมาก
ใช่ใช่
ของที่มาลงตรงนี้มันก็สามารถเอาไป mix and match ได้ จริงๆอ่ะ
mix and match ได้ mix and match ได้จริงนี่ใช้งานได้จริงเนี่ยผมลองมาไปเปิดดูเนี่ยเนี่ยเหมือนพวกแนวแบบอะไรอะที่ผมใส่พวก
อืม
Barbour
อ่า
อันนี้เป็นงานเก่า
ผ้า Gore-Tex ผ้า
อ่า
Gore-Tex เทพเจ้ากันน้ำ
โอ้กันน้ำได้เนอะอันนี้
อืม
เออนี่สวยนี่เป็นพวกอารมณ์เหมือนพวก wax jacket แต่นี่ผ้าไม่น่าจะเคลือบแว็ก
เออ Gore-Tex มันเป็นเหมือนนวัตกรรมอะลุงที่สามารถกันน้ำได้ดีมากๆแล้วผ้าเบาอะไรอย่างงี้
อ่า อืมโอเค อ่านี่ Harrington ก็มานี่แนวแบบบาราคูต้า
อันนี้อะไรอันนี้เ
นี่สี Racing Green
อ้ย Field and Stream
สวยไหมสวยไหม
แบบนี้วินเทจนะ
จริงเหรอเออนี่
เออ ผมมีตัวหนึ่งกับพี่เต๋ายี่ห้อนี้แหละ
บาราคูต้าเลย
Field and Stream จะเป็นยุคประมาณแบบห้าศูนย์หกศูนย์
เหรอ อ๋อผมจำได้แล้ว
หัวไฮเลงตันอ่ะ
ที่มันเป็นลายแบบเหมือนตารางตาราง
ใช่
คุ้นๆแล้วโอเคอันนั้นสวยมาก
ใช่ สำหรับเพื่อนๆคุณผู้หญิงนะครับที่กำลังรอคุณแฟนหรือว่าคุณสามีกำลังช้อปปิ้งอยู่ฝั่งนี้ก็จะมีเสื้อผ้าไซส์คุณผู้หญิงมาด้วย
อืม
นะครับเต็มเลย
อ้าวนี่ไงเซนเจม
เซนเจมเต็มเลย
อ่าเซนเจมไอ้เสื้อกะลาสีที่ผมชอบเนี่ย
เพียบ
คือไซส์ส่วนใหญ่เป็นคุณผู้หญิงใส่ได้สวยนี่ดูดิ
ใช่เออถ้าอยากจะติดกลิ่นวินเทจนิดนึงก็จะมีเสื้อแบบนี้
อืม
เออผสมเข้ามาด้วยนี่อ่ะ
อุ้ยสวยนะเนี่ยดูปกมันดิโอ
อะไรอย่างนี้เนี่ยสวย เออ้ น่ารักมาก
สวยมากสวยนะ
งานปักเก่า
สวยนะ
อืมสวยครับสวยลองเดินดูแล้วก็ mix and match กันได้อะ
ครับ
ตามใจเราชอบ
ครับผม
มาถึงร้านสุดท้ายครับทุกคนร้านนี้ชื่อว่า peppersalt vintage นะครับจริงๆหน้าร้านเนี่ยมีอยู่ที่ตึกแดงด้วยนะครับร้านเนี่ยเป็นที่เลื่องลือมากสำหรับกลุ่มคนที่เล่นของวินเทจนะครับว่าเป็นร้านที่ของลึกมากลึกจัดแล้วก็ลึกสุดร้านหนึ่งเลยนะครับในประเทศไทยสำหรับร้าน peppersalt vintage ที่มาเปิดที่ Central ชิดลมเนี่ยผมว่าแกเลือกสินค้ามาได้ค่อนข้างจะน่าสนใจจริงๆอยากจะคุยกับพี่เจ้าของร้านแต่ว่าพี่เขาไม่อยู่นะครับเพราะฉะนั้นผมก็เลยยึดร้านเลย เดี๋ยวพาทัวร์เอง
<laughs> ยึดอีกแล้วนะครับผม <laughs>
นะครับของร้านเนี่ยเขาจะลึกทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นแบบสาย workwear สาย military สาย native American สาย American vintage มีครบ เดี๋ยวมาดูตรงนี้ก่อนดีกว่า พอผมเดินมาปั๊บผมเตะตากับแก๊งนี้เลยครับ
โอ้โฮ
เป็นแก๊งที่ผมกำลังชอบอยู่ workwear ผ้ายีนหน่อย แล้วก็จะเป็นแบบมีลายปักเยอะๆ
อืม
เป็นลายปักที่เรียกว่าไงดี คนสมัยก่อนเขาชอบปักเว้ย
ครับ อืม
ชอบปักบนเสื้อว่า เอ้ย ตอนนั้นเขาทำงานอะไร ชอบอะไร อาจจะให้คุณแม่ปักให้ลูกปักให้ มันจะก็จะกลายเป็นเสื้อที่แบบเนี่ย
อืม เหมือน Souvenir เนาะเป้เนาะ
ค่อนข้างจะ personal
Souvenir shirt นิดหนึ่งอะ
ใช่ เนี่ย อย่างเงี้ย ผมว่าน่ารักมาก ราคานี้ก็ ห้าพันหกร้อย อันนี้ค่อนข้างลึก ผมว่าน่าจะประมาณปีสัก
แต่แบรนด์เก่าอะ แบรนด์เก่า
หกเจ็ดศูนย์
อืม
ประมาณปี เจ็ดสิบ work shirt สมัยก่อนก็เป็นอย่างนี้ จะเป็นสองกระเป๋า แล้วก็กระดุมสีขาวนะครับ แล้วก็มีกระดุมติดตรงกระเป๋าอกทั้งสองข้าง
ครับ
นะ แล้วก็จะมีพวกเนี่ยทั้ง เจ ซี Penney Vintage
อืม ๆ
Montgomery Ward Levi's เนี่ย Wrangler เก่าก็มี โอ้โหดูดิ
Wrangler Wrangler โอ้โฮ เท่ว่ะ
เนี่ย
เฮ้ย อันนี้แขนแบบเป็นแขน French cuff เหรอ ไม่ใช่เปล่า?
เขาเรียกเป็นแขน western เนี่ยแหละลุง แต่เป็นเวอร์ชั่นซ่อนกระดุมว่ะ
อ๋อ อ๋อ
เออเนี่ยเขาซ่อนไว้ข้างใน
เออๆสวย
อย่างเงี้ย
ๆ ๆ
นะ
Wrangler
โคตรเท่ เออ นึกมาก อันนี้ก็ห้าพันสามร้อยเพื่อนๆอาจจะเห็นแล้วแบบ เอ้ย ราคาเนี้ยถือว่าแพงไหม ผมว่าเทียบกับความ unique ของแต่ละชิ้นเทียบกับแบรนด์ และต้องบอกก่อนว่าผมว่าของที่คัดมาทั้ง สามสี่ ร้านตรงเนี้ยเป็นของที่ค่อนข้างจะ condition ดีมากๆ รอยขาด รอยเปื้อน แทบจะไม่มีเลยอะทั้งสี่ร้านเลยนะครับ
อืม
ตอบโจทย์สำหรับกลุ่มคนรุ่นใหม่แหละที่เขาต้องการเสื้อที่แบบกลิ่นมันเก่าวีกลิ่นวินเทจแต่ว่าไม่อยากได้เสื้อที่เฮ้ยมันเซอร์เกินไป
อืม ขาดอะไร ขาดลุ่ยใช่ไหม
ใช่ครับอืมก็
เออแต่ได้สภาพดี ๆ หน่อย
ใช่เพราะฉะนั้นของเก่ายิ่งสภาพดียิ่งแพง
ครับ
<laughs> นะครับ
อืม
เป็นเรื่องปกติเนาะเออส่วนนี้ก็จะประมาณนี้เนี่ยอย่างเงี้ยเนี่ย Big Mac เจ ซี Penney ก็มี
อืม
นี่ก็จะเป็น embroidery เหมือนกันเลยนะครับอันนี้ก็จะเป็นงานที่แบบครอบครัวตับครอบครัวเขาปักกันเอง
ครับ อืม
พี่น้องปักให้ประมาณเท่าไหร่เอ่ยห้าพันหกราคาก็จะ range ประมาณนี้ห้าพันถึงหกพันสำหรับเสื้อที่ค่อนข้างเก่าเลยแหละ
ครับ
ให้ดูอีกอันหนึ่งให้ดูอีกอันหนึ่งนี่เสียก็มี
เซียเซีย โอ้
อันนี้อันนี้ผมเพิ่งเคยเห็นป้ายนี้เหมือนกันนะ
โอ้โฮ แม่งสวยว่ะ
คือเก่าจริง ขนาดของที่คัดลงห้างของแกงลึกขนาดนี้ ผมว่าเราต้องหาวันไปหาเจ้าของร้านที่ Pepper Salt ตึกแดงแล้วว่ะลุง
<chuckles>
เนาะมีลึกกว่านี้ไหม
อา โอ้โฮลายแม่งอลังการว่ะ
นี่โอ้โหดูดิ จาดจ้าน แล้วก็นี่ตัวนี้
ทีเด็ดเลย ลุงโคตรชอบเลยเซีย
เสีย สิบหก สิบหกครึ่งไซส์ลุงแม็กครับ
ไซซ์ผม <chuckles>
สามพันแปด ตัวนี้ก็ประมาณหกศูนย์เจ็ดศูนย์เพราะว่าเป็น
สวย
อ่า Dacron poly
สีนี้สวยนะ เอาจริง ๆ มันดูมันแบบ มันเหมือนจะแก่เป็นลุงใช่ไหม จริงผมว่ามันสวยมากเลยนะ
เออ
แม่งโคตรชอบอะ อย่างเงี้ย
อืม
ใครตามผมเห็นผมใส่อย่างงี้เยอะมาก ผมชอบมากเลย ใส่ไปทำงานอะ อุ๊ย สวย
คือดูไกลๆอ่ะสีมันเป็น ombre นะเว้ย
เออ
มันจะค่อยๆไล่ gradient อ่ะ เหลืองเขียวส้มสลับกันไป มันจะแบบนัวๆอยู่เชิ้ตวินเทจหน่อย
ครับ
แล้วก็มีลายปักเนี่ยผมว่ามันมีเสน่ห์ของความแบบความ homey ความเป็นครอบครัวในสมัยก่อน แล้วมัน ตกทอดไปถึงยุคปัจจุบันน่ะสำหรับคนที่ชอบแจ็คเก็ตยีนเอาจริงผมก็ไม่ใช่สายแจ็คเก็ตยีนเท่าไหร่นะครับพอรู้บ้างลุงแม็กเล่นแจ็คเก็ตยีนบ้างไหม
ไม่ค่อยคุณเป้ก็ไม่ค่อยลึกเท่าไหร่เพราะว่ามันจริงๆมันดูยากอยู่นะ
อืม
ตอนจริงเป้มันจะเหมือนจะแบบของที่แบบมันมีความปลอมเยอะอะ
อ่า
ยีนส์เนี่ยพวกแจ็คเก็ต Levi's พวกอะไรเงี้ยยากเหมือนกันต้องมีความรู้พอสมควร
ของทุกชิ้นในใน work เนี้ยถ้าเราดูป้ายนะครับ
ครับ
เขาจะมีเขียน detail หมดเลยว่านี่อย่างเงี้ยหนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์แปดศูนย์
อืม
Levi's Trucker Jacket ก็ทรง signature เขาตรงนี้เย็บเป็นตัว V
อ่า
อันนี้ปีเจ็ดสิบ Made ยู เอส ประมาณ หกพันแปดร้อยมีอีกตัว
อืม Trucker
อันนี้ก็เจ็ดศูนย์แปดศูนย์เหมือนกัน หกพันแปดร้อย แต่ว่าคนละไซส์กัน
อืม
แล้วก็ผ้าเห็นปะแต่ละตัวเนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นยุคใกล้ๆกันแต่ว่าผ้ามัน fade ไม่เหมือนกัน
อืม
อย่างตัวเมื่อกี้เนี่ยดูเลย นี่คือความสนุกความเท่ของของวินเทจนะเว้ยเนี่ยอันนี้ก็จะฟ้ามากกว่า
อืม
อันนี้ fade เยอะกว่าใครชอบแบบไหนก็แล้วแต่เรา
ตัวนั้น อ่า
นะฮะใส่แล้วไม่ซ้ำใคร
ใช่
fade ไม่เหมือนใครเป็นของเราคนเดียวเออ
เนี่ยเพื่อนสังเกตไหมฮะ บางตัวนะฮะตัวนี้เขาตัดแขนแขนขาดใช่ไหมบางตัวมีตำหนิตรงนี้
อืม
นี่บางตัวมีตำหนิตรงนี้
อ่า
นะซึ่งแต่ละตัวเนี่ยไม่เหมือนกันเลยเนี่ยตัวบางตัวก็แบบตรงคอ
อ่าขาดขาดนิดนึง
นะตอนนี้คือ นี่คือเสน่ห์นะฮะเพื่อนๆของของวินเทจนะครับเพื่อนไม่ต้องกลัวว่าเฮ้ยโอ้แม่งขาดอะไรไปเป็นตำหนิหรือเปล่าอย่างเงี้ย
อืม อ่า
ผมว่าใครที่มาสายเนี้ยนี่แหละคือเสน่ห์
ใช่
จริงๆนะครับเฮ้ยอันนี้สวยว่ะเป้
นี่ตัวนี้ผมชอบผมมา
สีสวยเลย
big fan ของลี
ลีดูจากสภาพนี่เหมือนจะใส่ได้นะ
มันจะได้วะ เออเจ็ดศูนย์แปดศูนย์ Lee Trucker ผมมาชอบ pattern ของลีเว้ย
อืม
เพราะว่ารู้สึกว่า pattern ลีมันมีความ
มีความกลมมีความมน
urban มากกว่า
ใช่ไหม
มันใส่ง่ายกว่า
เออ
สำหรับตัวรีวายอ่ะเขาจะมีความมีความคาวบอยมากกว่าไหม
เออเออนิดนึงนิดนึงแต่ใครที่ชอบแบบ
ผมรู้สึกอย่างนั้นนะ
original เลยก็ต้องรีวายแหละ
รีวายทำก่อน
อ่าต้นตำรับ
นะครับ
แบรนด์ยีนเจ้าแรกของโลกนะครับต้องต้องรีวายแต่ว่าเฮ้ย
ใช่ แล้วก็ตามมาด้วยลี
แต่ลีก็ไม่แพ้กัน
ใช่
เนี่ยตามมาติดๆกันเลย
อ่ะคนละแบบกันนะเริ่มยาวแล้วว่ะพอดีกว่าเนาะให้เพื่อนๆมาดูกันเองดีกว่า
นะ เออ ประมาณนี้ประมาณนี้
นะครับประมาณนี้สำหรับตรงโซนกลางร้านก็จะมีตรงนี้ครับตู้ตรงนี้จะเป็นพวก Native American Vintage ที่เป็นจิวเวลรี่มีทั้งแหวนมีทั้งกำไลมีทั้งน่าจะมีสร้อยคอด้วยนะต่างหูบ้างอะไรเงี้ยมีกำไลข้อมือด้วยสำหรับเพื่อนที่ชอบจิวเวลรี่วินเทจแบบมีหิน
อืม
turquoise อะไรแบบที่ผมใส่อะไรอย่างเงี้ยอ่ากินอะไรอย่างเงี้ยฮะก็ลองมาดูกันได้นะอันนี้ก็คือของเก่าจริง
อืมอืม อืม ครับ
วินเทจจริงอยากดูเหมือนกันนะแต่ว่าเดี๋ยวไว้คลิปหลังแล้วกันจะพามาดูอีกทีมาฝั่งนี้บ้างนะครับคร่าวๆแล้วกันตรงนี้ก็จะเป็น casual ละฝั่งนั้นเป็นแจ็คเก็ตกางเกงยีนฝั่งนี้จะเป็นเสื้อยืดหมดเลยสำหรับเพื่อนๆที่
ครับ
อยากได้เสื้อยืดวินเทจมาใส่ ก็จะมีแบบลวดลายแบบนี้เขาก็จะเอามาสลับสลับกัน
ต้องมาลองคุยนะเป็นเนอะมาลองสับราว
ซึ่ง ต้องมาลองใช่มาลองสับแล้วเพราะว่าแต่ละตัวก็จะมีลายมีไซส์ไม่ไม่เหมือนกัน
ครับ
เดี๋ยวแอบดูสักหน่อยนึงดีกว่าว่ามีแบรนด์ลึกๆไหมมีอยู่แล้วแหละอุ้ยลุงเคยเห็นปะ
ฟุตป่ะฟุตป่ะ
McGregor
เฮ้ย McGregor เหรอ
Made ยู เอส เคยเห็นปะ
เฮ้ยไม่เคยเห็นอันนี้ตัว
ผมไม่เคยเห็นเสื้อยืด McGregor Made ยู เอส เลยนะเว้ย L สี่สิบสอง สี่สิบสี่เนี่ยป้ายอย่างเงี้ย
สายเรานี่นา
ใช่ไม่เคยเห็นเลยไหนขอแอบดูหน่อยสินะครับ
แมกเกรเกอร์
พันแปดโอ้โห
อืมสวยได้เอ่ย
สวยมาก sportswear sport เอ็กซ์ แอล Made ยู เอสเลย
Sportmaster ป่ะ Sportswear
sportswear
เฮ้ย people อะไรเนี่ย in Alaska don't tan they freeze อ่าเออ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 
เดฟฟีส ไอเสื้ออย่างนี้ก็สวยมันจะเป็นเสื้อแบบ
สวยดี
wrinkle tee
เออ
แบบจ้ำคอจ้ำแขน
ใช่ใช่ผมก็ชอบเลย
เป็นสีคนละสีกับตัวเสื้อเรามาดูกันได้ครับเรามาคุยกันดูเราก็จะได้ไอเดียว่าเอ้ยเราชอบอะไรไม่ชอบอะไรตัวไหนไซส์เราบ้างอะไรอย่างนี้นะครับ
มาโอเคครับเพื่อนๆครับ วันนี้คุณเป้หนุกมากเลยเนาะ
ครับ อืม
มาได้มาเจอพวกพี่ๆ สายแบบคลาสสิก menswear วินเทจ
ใช่ใช่
ที่แบบเราคุ้นเคยกันนะแล้วก็บอกมาเดินดูของเจ๋งๆนั่นเลย
ครับ อืม
นะสนุกมากนะครับ เพื่อนใครชอบก็ต้องมาลองแวะมาดูนะชิดลมนะชั้นสาม
ครับ เพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับในคลิปนี้ผมแล้วก็ลุงแม็กขอลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
ครับผม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ